สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเมนูสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ก็คือนะคะปลาชุบแป้งทอดนะคะ ตัวนี้เป็นสำเร็จรูปมานะคะ เนี่ยค่ะพลาก็มาเรียงใส่นะหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หอมๆน่าทานมากเลยทุกคนพลาก็จะมาทอดนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันให้คุณพ่อบ้านนะคะ ทุกคน ทอดปลาทอดเฟรนช์ฟราย นี่ค่ะน่าทาน เอาประมาณนี้เนาะ เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง นี่ค่ะ เป็นอาหารที่แบบ ง่ายอ่ะสะดวกสบายนะคะ มีคุณประโยชน์ทางอาหารไหม <laughs> ก็ไม่ค่อยมีเนาะแต่เวลาที่รีบเร่งรีบเร่งด่วนเหนื่อยไม่ต้องทำกับข้าวอะไรนะคะทอดเนี่ย fish and chips ให้คุณพ่อบ้านง่าย ๆนะคะแบบนี้ก็ข้าวทอดเลยนะคะ มาเช็คกันนะคะ ค่ะทุกคนอันนี้แค่5 นาทีนะคะ ก็กลับ กรอบๆค่ะ หอมหอม กลับด้านนะคะ คือง่ายมากอะค่ะ แต่อร่อยนะคะ ลาเคยกินบ่อยอยู่แต่ไม่ได้ค่อยทำคลิปเนาะ ดูแป้งเขากรอบนะคะ ทอดไร้น้ำมันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เอาอีกสัก3 นาที ค่ะ เป็นอันสุกเรียบร้อยนะคะ สีเหลือง ทองน่าทานมากทุกคนดูสิ น่าทานน่าทานจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ จัดเลยค่ะกับน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มฝรั่ง ปลาชุบแป้งทอดนะคะ Fish and chips ละค่ะนะคะ ง่ายๆสไตล์พอลล่านะคะ เป็นอาหารสำเร็จรูปนะทำให้คุณพ่อบ้านนะคะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ มีมะนาวนะคะ ผักสด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟคุณพ่อบ้านก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ